ผมว่าคงได้ความคืบหน้ากันไปพอสมควรนะครับ น่าจะจบ อี พี แล้วมั้ง น่าจะจบไปแล้วมั้งครับ เห็นก็บอกพรุ่งนี้จะเชิญ คุณตั๊กกับคุณเบียร์แต่ แต่น่าจะไม่มาแต่เขาพยายามเชิญอยู่ พรุ่งนี้มาไหม ดูวันนี้แล้วดุเดือดมากจริงๆแล้วผมว่า วันนี้มันเป็นวันที่แบบ มันยังไม่เหมือนวันแรกๆนะคนดูสูงสุดเท่าไหร่อะครับ ตอนเวลาไลฟ์เราก็พูดตามความจริงอะ เออไม่อยากให้คนไทยดูโง่อะรู้แค่นี้ ไม่อยากให้คนไทยดูโง่ คือจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของผมโดยตรงแหละแต่ถามว่า ชาลอตก็เคยไปไลฟ์นะฮะ คนในมิสแกรนด์ก็เคยไปไลฟ์แล้วก็มา ผู้กันแมงปออะไรเงี้ย แล้วก็อีกฐานะนึงก็คือ ฐานะว่าเรา เราเป็นสื่อสารมวลชน ถูกไหมฮะเสียงเราดัง เพราะฉะนั้นอะไรที่โอ้มากสุดถึง สามแสนแปดหมื่น เลยอะไรที่ เราคิดว่ามันเป็นข้อมูลแล้วเราเราพูดแล้วมันชัดเจนนะผมว่ามันน่าจะโอเคนะมันน่าจะโอเคกว่าการที่เราไม่พูด นะฮะมันน่าจะโอเคกว่าการที่เราไม่พูด เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าคนดูแล้วเอาประโยชน์ได้ผมว่ามันก็น่าจะมีประโยชน์ นะเอาน้ำพริกน้ำพริกตาแดงไปแปดสิบแปดบาทแต่ถ้าเกิดใคร ใครดูแล้วก็ยังไม่รู้เรื่อง ยังไม่แบบยังประมาทอยู่ก็อะไรก็แล้วแต่ รวมหลายๆแอปโอ้โหเยอะอยู่เยอะอยู่ นะฮะ